เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwTiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับ และกิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมของวันที่ ยี่สิบเก้า วันพฤหัสนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ กิจกรรมเข้ามาใหม่มีอะไรกันบ้างก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งกันด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง channel เรานะครับ และเราจะมารีวิวกิจกรรมในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีแจกเพชร Free Fire ด้วยนะครับจำนวนเอ่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรเหมือนเดิมนะครับมูลค่าก็ ห้าสิบ บาทนะครับ และรับชมคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วฟังกติกาท้ายคลิปนะครับ แล้วเราไปดูกิจกรรมแรกกันดีกว่านะครับ ทุกคนเป็นกิจกรรม Diamond Royal มาใหม่นะครับ อ๋อเป็นตัวชุดผู้หญิงที่คู่กับชุดผู้ชายที่มาครั้งที่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู ดูของรางวัลในตู้ lucky นี้กันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห มีแต่ของเก่าๆนะครับ แล้วก็ <coughs> เลข lucky ผมก็ห้าสิบพอดีแหละแบบห้าสิบถ้วนแหละครับ แล้วก็กดแบบทีเผลอสิบทีไปดิ ปัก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  เฮ้ย สุดยอดไปเลย <laughs> โอ้โห ชุดนั้นมีละ โอ้โห รับนี้ไปก่อน กดทีละครั้งบ้างพอ ไป โอ้โห แว่นมีละ ไป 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 โอ้โห เศษคิดตันมาเพื่อ ไป ไป ถ้าจะมาเศษคิดตัน โอ้โห เศษคิดตันอีกแยะ มาเพื่อ ทำไมไม่มาคิดตันอันใหญ่เลยวะ โอ้โห ไม่ออกนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูชุดกันดีกว่านะทุกคนว่ามันแบบเป็นไงกันบ้าง เรามาดูรีวิวชุดนะครับ เป็นหมวกแบบ คล้ายๆ แบบหมวกแบบอะไรนะวันคริสต์มาสนะครับ แต่เป็นแบบไหมพรมแบบ อลังการสวยงามครับ อลังการรามกรนะครับสวยนะ รองเท้าก็รองเท้าบูท นี่เฮ้ยกางเกงยีน รัดทรงนะ แต่ไม่รัดมาก แต่ก็อุ้ยผมว่ากางเกงสวยนะครับ ทุกคนสามารถเอาไปใช้แบบกับ ชุดอื่นได้นะกางเกงนะ เป็นเกงยีนนะครับ นี่แล้วก็เสื้อก็สวยเลย ผมว่าเสื้อสวยนะทุกคน และกิจกรรม <laughs> อย่าเชิญจะเพิ่งเชิญ และสำหรับ Lucky Royale ก็มีเพียงเท่านี้นะ แล้วก็จะมีอีกกิจกรรมนะครับ เป็น นี่นะครับ เป็น Pre-order สิทธิ์ขั้นสูงนะครับ ถ้า Pre-order นะครับ เราก็จะได้เป็นของเป็นชิ้นนี้นะ ใช่ไหม เราจะได้ของชิ้นนี้หรือเปล่า ถ้าเรา Pre-order นะทุกคน เนี่ยเป็นระเบิดหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูชุดผู้ชายกันก่อนนะครับ นี่ชุดผู้ชายก็เท่เฟี้ยวนะ เป็นเหมือนทรงแบบหุ่นไล่กาแบบ น่ากลัวน่ากลัวหน่อยอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหม หุ่นไล่กานะ ทรงหุ่นไล่กา โอ้โห เชิญไม่อยู่เลย แล้วก็ชุดผู้หญิงก็เป็นทรงเดียวกันนะ อืม มีไฟด้วย มีไฟตรงอกด้วย นั่นแหละครับทุกคน เนี่ย ถ้าเรา pre-order เราก็จะได้ไอ้ระเบิดโง่ๆนี่แหละครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ pre-order ก็ หนึ่งพัน เพชรทุกคน สำหรับ Diamond Royal ก็น่าจะแบบเหมาตู้อะไรอย่างเงี้ย แบบเลข lucky หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงจะออกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็กิจกรรมเนี่ยเป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับ ใครยังไม่มาทำก็มาทำกันได้นะครับ ก็ยังไม่หมดระยะเวลากิจกรรมนะครับ ก็เข้ามาทำมารับกันได้นะครับ สำหรับไอ้ตัวนี้ก็ อ๋อ ยังไม่ถึงเวลานะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และสำหรับกิจกรรมแจกเพชรของเรานะครับ ก็เหมือนเดิมครับ คอมเมนต์ ยู ไอ ดี มาที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ประมาณว่า ยู ไอ ดี ตุ๊ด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  แล้วก็เม้นหนึ่งประมาณนี้นะครับ แจกสุ่มเพชรนะครับ หนึ่งรางวัลนะครับ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ